มีอย่างหนึ่งที่ขายถูกกว่าราคาตลาดไม่ได้คืออะไรรู้ไหมทอง เราจะขายทองราคา 38,000นี่เป็นไปได้ไหมโดนหลอกผมขายแค่ 119,000 ผมขายให้ได้ไหมเป็นไปได้ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้หลอกลวงใช่ไหมเพราะบางทีเราซื้อได้ถูกแล้วก็ขายถูกได้เลย คันนี้ผมขายถูกกว่าราคาท้องตลาดต่ำกว่าราคากลางท้องตลาดนะ 119,000 มิลาดปี 59 เกียร์ออโต้นะเอ้ยไม่ใช่มิลาดแอททาดปี 59 มีอย่างหนึ่งที่ขายถูกกว่าราคาตลาดไม่ได้คืออะไรรู้ไหมทอง ไอ้ที่โฆษณาในนั้นในนี้ว่าสมมติว่าทองราคา 40,000 นะเราจะขายทองราคา 38,000 นี่เป็นไปได้ไหมโดนหลอกแต่ราคากลางสมมติราคากลางเนี่ยไฟแนนซ์ว่าจัดไฟแนนซ์ให้ได้อยู่ที่ 160,000 ผมขายแค่ 119,000 ผมขายให้ได้ไหมเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้หลอกลวงใช่ไหมเพราะอะไรเพราะบางทีเราซื้อได้ถูกแล้วก็ขายถูกได้เลยแต่ทองไม่มีทางที่ว่าเขาขาย 40,000 แล้วคุณไปซื้อ 37,000 เพื่อมาขาย 38,000 เป็นไปไม่ได้ราคาทองเป็นราคาโลกตลาดโลกราคาโลกไม่งั้นอ่ะโดนหลอกทั้งนั้นมันเพิ่งมีคนติดคุกเพราะว่าขายทองถูกกว่าท้องตลาดนี่แหละสุดท้ายสมมติราคา 40,000 ไปบอกว่าจะขายให้แค่ 30,000 แล้วมีคนโอนเงินไปสุดท้ายไม่ได้ทองกันแต่อันนี้โอนมา 119,000 ได้รถแน่นอนแล้วไม่ใช่ว่าผมขายอย่างนี้ทุกคันที่ถูกกว่าราคาตลาดคือมันได้บางคันคันไหนที่เราได้มาถูกแล้วก็ขายถูกคันไหนได้มาแพงแล้วก็ขายแพงคันไหนได้ราคาท้องตลาดแล้วก็ขายท้องตลาดไอ้คันที่ได้มาแพงเพราะอะไรเพราะคันนั้นมันวิ่ง 7,000 โล 3,000 โล 5,000 โลอย่างเงี้ยมันก็เลยแพงกว่าปกติ
เคยมีเคสนี้ครับไม่ถึง1,000
นะ
โลครับ
ใช่ไหม900 กว่าโลไหมตอนคันนั้น 700-800 โลก็มีแต่ก่อนมันจะมีรถที่โดนข่วนนะไม่9
500 กว่าโลนี่แหละครับ
กิโล 7 กิโลรถมือหนึ่งเลยอ่ะนี่มาดูคันนี้
9 โล
119,000 อ่ะอันนี้คือขายในราคาตัดนะแต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ดาว 7 บาทแต่ราคาผ่อนเนี่ยจะไม่ใช่ ราคานี้ถ้าผ่อนจะเป็นราคาเท่าไหร่
ถ้าราคาผ่อนมันจะเป็นราคา189,000ครับ
เห็นไหมมันต่างกันอันนี้คือราคาที่คือตัดออกเอาไปเก็บงานเอง 119,000 นี่ก็คือส่วนมากขายให้พ่อค้าสมมติพ่อค้าจะซื้อเอาไปขายไปตัดไปจัดไฟแนนซ์ไปเอากำไรต่อนั่นแหละนี่ให้พ่อค้าดูแล้วกันเพราะอะไรเพราะว่าอะไร มันเป็นรถทะเบียนระงับมันได้ราคานี้มันได้ถูก
ไอ้ทะเบียนมาใหม่ครับ
จดทะเบียนมาใหม่แต่ปกตินะแผ่นพงแผ่นเพจมีครบดูเลขไมล์ที่104,000 โลดูฟังก์ชันพวงมาลัยด้วย สตาร์ทเครื่อง เกียร์ออโต้ได้แม็กด้วยนะได้แม็กแต่งด้วยนะราคานี้ห้องเครื่องดิ แล้วเดิมนะไม่ใช่รถไม่เดิมนะ เดิมๆดีๆเลยนะนี่ มันไม่ขยับเลยอ่ะ ดูฝั่งนี้ดิ เอาลองไปหาดูได้เลยว่าราคาตลาดเขาขายกันที่เท่าไหร่อะเกียร์ออโต้แอททาดปี 59 นะอันนี้ไม่ถึง 120,000 มันไม่มีคือได้มาถูกก็เลยขายถูกไปเลยแต่ที่สำคัญนะเวลาเราไปเจอโฆษณาพวกทองพวกอะไรที่มีราคากลางอย่างน่าจะเปรียบเทียบกับทองนะถูกต้องที่สุดแล้วถ้าทองอยู่เฉยขายถูกกว่าท้องตลาดเตรียมตัวคิดยังไงก็โดนหลอกถ้าเขาไม่จัดโปรโมชั่นจริงๆอ่ะถ้าเขาขายทั้งร้านอ่ะเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าว่ามีแค่คนที่อะไรนะจับฉลากได้หรือเป็นแค่โปรโมชั่นอ่ะได้อยู่อาจจะมีสักเส้น2เส้นหรือไม่กี่นั่นแหละเหมือนกันครับคันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมขายถูกกว่าราคาท้องตลาดทั้งเต็นท์นะผมหมายถึงแค่คันนี้ นะต้องเข้าใจด้วยนะโอเคครับผมสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับที่เต็นท์มังกรนะครับสวัสดีครับ